สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tank World in Thailand วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในวงการยุทธภัณฑ์ของไทย นั่นก็คือ 2026T56 Thailand Tank รถถังสมรรถนะสูงผลงานการพัฒนาร่วมกันระหว่างกองทัพบกไทยและบริษัทผลิตยุทโธปกรณ์ระดับโลก เริ่มต้นจากภาพรวมกันก่อนนะครับ 2026T56 ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสภาพภูมิประเทศและการปฏิบัติการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ ตัวรถถังมีน้ำหนักประมาณ 52 ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 1,500 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเส้นทางออฟโรด ในส่วนของอาวุธหลักติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร Smoothbore Cannon สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ APFSDS HEAT และระเบิดแรงดันสูงได้ทุกรูปแบบ พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มระบบ ซึ่งสามารถล็อกเป้าเคลื่อนที่และยิงได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือระบบป้องกันตัวรถ Modular Composite Armor ผสมผสานระหว่างเกราะเหล็กคุณภาพสูงและแผ่นเซรามิก พร้อมทั้งติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System APS ที่สามารถตรวจจับและสกัดขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ก่อนจะเข้าถึงตัวรถ ในด้านเทคโนโลยี 2026T56 ยังมาพร้อมกับระบบสื่อสารทางยุทธวิธีแบบเข้ารหัสและระบบเครือข่ายข้อมูลสนามรบ Battlefield Management System BMS ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยรถถังและกองกำลังอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์ กองทัพบกไทยคาดว่าจะรับมอบรถถังรุ่นนี้ชุดแรกจำนวน 60 คันภายในต้นปี 2026 และเตรียมวางกำลังในหน่วยรบหลักภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ สำหรับใครที่อยากชมการทดสอบภาคสนาม หรือรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับระบบควบคุมการยิงของ 2026T56 Thailand Tank ผมจะนำข้อมูลมาอัปเดตให้ชมกันเร็วๆนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับรถถังรุ่นนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ